กรอกน้ำค่ะ เอาน้ำไปดื่มที่ทำงานนะคะเพื่อนๆค่ะ ชีวิตในหนึ่งวันแม่สมศรีค่ะ กรอกน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ เรียบร้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ ยู เค นะคะเพื่อนๆค่ะ เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวไปทำงานนะคะ ทำงานบ่นว่าเหนื่อย ใช่ไหมคะพี่น้องคะ แต่ถ้าไม่มีงานและไม่มีเงินเหนื่อยกว่าเยอะแม่นปะคะพี่น้องคะก็ว่ากันไปเนาะเฮ็ดงานแล้วมาจมว่าเมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องคะเจ้าล่อง เจ้าล่องบ่มีงานเฮ็ดและจะไม่มีเงินน่ะ ชีวิตมันเหนื่อยกว่ากันเยอะเนาะพี่น้องคะก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ <laughs> มามาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะนี่แหละค่ะชีวิตแม่สมศรีตื่นขึ้นมา กูวิ่งสู้ฟัดค่ะพี่น้องคะการที่การที่เราจะมี หรือว่า หรือว่าอะไร <laughs> โอ้ยก็หลงคำบอกเจ้าของคือเก่าแหละค่ะพี่น้องหลงคำบอกเจ้าของนี่แหละค่ะชีวิตแต่แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะของแม่สมศรีค่ะพี่น้องค่ะตื่นขึ้นมาก็ส่งเล็กน้อยไปโรงเรียนส่งเด็กๆไปโรงเรียนแล้วแล้วก็ มาจัดการตัวเองนะคะเตรียมน้ำเตรียมของที่จะไปทำงานนะคะพี่น้องค่ะก็วิ่งสู้ฟัดกันไปเนาะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะคันบ่เฮ็ดงานก็บ่มีคือคนอื่นเขาแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะอันสิมานั่งหายใจถิ่มแต่ละมื้อแต่ละมื้อไปมันก็บ่มีอิหยังมันก็ไม่มีอะไรที่จะเกิดประโยชน์เนาะพี่น้องคะเฮ็ดงานมันก็มีเมื่อยแน่ ก็มีม่วนแน่เศร้าแน่ก็ปะปนกันไปแหละพี่น้องก็เป็นชีวิตก็เป็นชีวิตธรรมดาของคนวัยทำงานเนาะพี่น้อง จะมานั่ง อันมีคนบอกว่าเป็นหยังคือต้องไปเฮ็ดงาน เป็นหยังคือบ่ให้คือบ่ให้สามีเลี้ยงแม่นบ่คะพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ยข่อยก็ข่อยฟังแล้วข่อยก็อยากหัวเนาะพี่น้องค่ะเฮาเฮ็ดงานเฮามีเงินในกระเป๋าเฮามีเงินในกระเป๋าของเฮาเองถึงจะไม่ได้ถึงจะไม่ได้มากมายอะไรแต่เรามีความสุขที่ได้ออกไปทำงาน ออกไปเฮ็ดงานนี่ มันมีความสุขอีหลีเด้พี่น้องค่ะได้ไปพบปะผู้คนอยู่แต่บ้านนี่ก็สิเป็น บ่มีบ่มีอิหยังให้คิดนั่นน่ะพี่น้องบ่มีอิหยังให้คิดเนาะออกไปเฮ็ดงานได้ออกไปเปิดโลกเด้อพี่น้องภาษาเฮาก็ได้เด้อพี่น้องหนึ่งภาษาเฮาก็ได้ <coughs> เพราะว่าหมู่อยู่หม้องเฮ็ดงานเฮาเฮาได้สานสัมพันธ์เฮาได้พูดคุยกันทุกวันเนาะ แล้ว อัน มีคนว่าเอ้า ได้ผัวขี้นกบ่เป็นหยังคือต้องไปเฮ็ดงานโอ้ยคันเจ้าฟังคำนี้เจ้าสิว่าจั่งใดพี่น้องเจ้าเจ้าสิตอบเขาว่าจั่งใดผัวขี้นกบ่ขี้นก <coughs> เฮาก็อยากไปเฮ็ดงานคือเก่าแหละพี่น้องคะ อัน ขนาดว่าเจ้าอยากได้อยากได้ เพิ่นว่าอิหยังอยากได้อ่า อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้อยากได้คู่ครองดีๆเจ้าก็ยังถามเนาะว่าเขาเฮ็ดงานอิหยังแม่นบ่คะพี่น้องคะเขาเฮ็ดงานอิหยังเนาะนี่แหละค่ะชีวิตชีวิตเมียชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนเนาะก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องค่ะนี่มื้อนี้มานั่งมาเว้าก่อนก่อนที่จะออกไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้องค่ะอากาศก็อุดคู่ค่ะพี่น้องค่ะฝนมาแน่มีแดดแน่ฝนสองมื้อแดดมื้อหนึ่งมันเฮ็ดให้จิตใจเฮาห่อเหี่ยวเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันหาแดดยากยากเด้อค่ะอัน เมืองนอกเมืองนานี่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาอัปเดตให้ฟังเนาะพี่น้องค่ะมาอัปเดตชีวิต ชีวิตแม่สมศรีชีวิตในต่างแดนเด้อพี่น้องค่ะบ่เฮ็ดงานก็ได้แต่ว่าบ่เฮ็ดงานก็ก็สิมีก็สิมีความสุขในอีกแบบนึงแต่แม่สมศรีชอบชอบชีวิตในการทำงานชอบชีวิตที่จะออกจากบ้านทุกวันแม่นบ่คะพี่น้องคะมันเหมือนแบบ ออกไปออกไปเรียนรู้โลกใหม่ๆทุกวันเนาะพี่น้องคะไปเฮ็ดงานนี่ ก็มีความสุขเด้อพี่น้องก็มีความสุขมีความทุกข์ปะปนกันไป อ่ามันกับมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะราบรื่นไปหมดเสียทุกอย่างแม่นบ่ค่ะชีวิตคนเฮาเนาะก็สู้กันไปเนาะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่เราก็สู้กันไปเด้อพี่น้องค่ะไปค่ะ วันนี้แม่สมศรีต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะพี่น้องค่ะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขเช่นกันนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใส่นาฬิกาบอกเวลาค่ะพี่น้องค่ะสายแล้วเด้ค่ะมื้อนี้สายแล้วเลยค่ะพี่น้องได้มานั่งเว้านั่งม้อยกับพี่น้องซ้ำนี่ก็มีความสุขแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่แม่สมศรีต้องเตรียมไปที่ทำงานนะคะ คือน้ำดื่มนะคะ พี่น้องขาน้ำดื่ม เพราะว่าที่ทำงานเขาดื่มน้ำก๊อกกันนะคะ แต่แม่สมศรีจะไม่ชินกับการดื่มน้ำก๊อกนะคะ พี่น้องขาเราต้องเตรียมไปเองค่ะ เราต้องเตรียมไปเองจากบ้านนะคะ พี่น้องขา ผลไม้เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ได้แตงโมนะคะ แตงโมชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ห่อ เขาเรียกว่าห่อพลาสติกไปด้วย เวลาเราทำงานเหนื่อยๆ นี่ค่ะ แก้ได้ค่ะ กระหาย กระหายใช่ไหมคะ เวลาคอแห้งมาเราก็ นี่แหละค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนเหมือนเดิมค่ะ กระเป๋า <laughs> กระเป๋าก็ต้องหอบพลุงพลังไปนะคะ ไปค่ะ ไปทำงานด้วยกันกับแม่สมศรีในวันนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ความสุขของคนเราไม่เท่ากันเนาะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตแม่สมศรีกำลังจะออกจากบ้านก็สิ่งที่ต้องมาดูทุกวันก็คือ <laughs> มาเอาความสดชื่นก่อนที่จะเข้างานนะคะ พี่น้องค่ะ ดอกไม้หน้าบ้านค่ะ ดอกไม้หน้าบ้านตอนนี้กำลังจะร่วงโรยไปกะไปตามกาลเวลาแล้วนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าเขาออกดอกมาโดนแล้วค่ะ ออกดอกมาโดนตอนนี้กะกำลังถึงหนาที่เขาจะร่วงโรยไปแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ดอกลายเสือที่แม่สมศรีเคยบอกนะคะ อ่า มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าดอกชนิดนี้มีชื่อว่าดอกอะไร แม่สมศรีก็กำลังพยายามหาชื่ออยู่นะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยในคลิปหน้านะคะ ว่าดอกชนิดนี้มีชื่อว่าดอกอะไรนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขเช่นกันนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้แม่สมศรีด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากแม่สมศรีค่ะ สวัสดีค่ะ